สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเรื่องประวัติศาสตร์วิทยุสมัครเล่นในบ้านเรา แล้วก็บทบาทของสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือ RAST ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบันทึกประวัติศาสตร์เป็นหลักเลยนะคะ โดยเฉพาะจากทาง RAST เอง เป้าหมายก็คืออยากจะตามรอยเส้นทางตั้งแต่ยุคแรกๆ จนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
ครับ เป็นเส้นทางที่ยาวนานพอสมควรเลยครับ แล้วก็มีเรื่องราวเยอะมาก ตั้งแต่เอ่อยุคบุกเบิก การที่ต้องพยายามให้ได้รับการยอมรับทางกฎหมาย จนมาถึงปัจจุบันนี้แหละครับ
ค่ะ มีทั้งบุคคลสำคัญ เหตุการณ์สำคัญสำคัญ
ใช่ครับ แล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่าเอ่อมีบันทึกว่ามีสถานีวิทยุสมัครเล่นในสยามตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าสองศูนย์ โน่นเลยนะครับ
โห หนึ่งเก้าสองศูนย์ นานมากเลยนะคะ ตอนแรกนึกไม่ถึงเลยว่าจะย้อนไปไกลขนาดนั้น แล้วหลักฐานแรก ๆ ที่พอจะบอกได้ว่าเป็นนักวิทยุสมัครเล่นไทยจริง ๆ คืออะไรคะ
อืม คือถึงแม้จะมีสถานีของทางราชการอย่าง เอช เอส วัน บี เค หรือ เอช เอส วัน เอช เอช ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดอะนะครับ แต่ถ้าเป็นนักวิทยุสมัครเล่นที่เป็นคนไทยจริง ๆ เนี่ย หลักฐานที่ค่อนข้างชัดก็คือการติดต่อหรือ คิว เอส โอ ของคุณแสงเยี่ยมปอตระกูล
อ๋อ คุณแสงเยี่ยม
ครับ สัญญาณเรียกขาน เอช เอส วัน พี เจ ซึ่งท่าน คิว เอส โอ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก คือตอนนั้นยังไม่มีกฎระเบียบอะไรมารองรับเลยนะครับ ท่านก็เลยนับเป็นผู้บุกเบิกคนสำคัญท่านหนึ่งเลย
สุดยอดเลยค่ะ
ร่วมกับอีกท่านก็คือพันเอกกำชัยโชติกุล เอช เอส วัน ดับเบิลยู อาร์ ครับ
แล้วการรวมตัวกันของผู้ที่สนใจเหล่านี้ มันนำมาสู่การก่อตั้ง RAST ได้ยังไงคะ
ก็คือ RAST เนี่ยก่อตั้งเป็นทางการจริง ๆ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม
ครับ เกิดจากการประชุมของผู้ก่อตั้ง หก ท่านแรก มีคุณแสงเยี่ยมพันเอกกำชัย แล้วก็มีชาวต่างชาติอีก สี่ ท่าน
อ๋อ มีชาวต่างชาติด้วย
ครับ คือโรเบิร์ตลีโอ แฟรงค์ฟิลิปส์ โจนาส เอ็ดดี้ แล้วก็นาวาเอกเคนเนตไอริช เป้าหมายตอนนั้นก็ชัดเจนครับ คือ หนึ่ง. ส่งเสริมกิจกรรม แล้วก็ สอง ที่สำคัญเลยคือ พยายามผลักดันให้ภาครัฐยอมรับเรื่องนี้ให้ถูกกฎหมาย
ค่ะ การตั้ง RAST นี่ก็ดูเป็นก้าวสำคัญนะคะ แต่ว่ากว่าจะได้รับการยอมรับจริง ๆ จังๆ เนี่ย กลับต้องเจอความท้าทายเยอะมาก โดยเฉพาะมุมมองจากภาครัฐในช่วงนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นี่ โอ้โห ถือเป็นยุคที่ต้องต่อสู้กันหนักเลยครับ
อืม ทำไมล่ะคะ
หลักๆ เลยคือความกังวลเรื่องความมั่นคงของชาติครับ ยิ่งช่วงนั้นเป็นยุคสงครามเย็น มีสงครามในประเทศเพื่อนบ้าน ภัยคอมมิวนิสต์อีก การจะขออนุญาตอะไรแบบนี้เลยยากมาก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เรื่องความมั่นคงกับเทคโนโลยีสื่อสารใหม่ๆ นี่เป็นเรื่องที่ต้องหาจุดสมดุลกันตลอดเลยนะคะ
ใช่ครับ กิจกรรมต่างๆ ตอนนั้นก็เลยต้องทำกันแบบเจำกัดจำกัด ไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่ แล้วก็อยู่ภายใต้การจับตามองของเจ้าหน้าที่ด้วย RAST เองก็ต้องมีกฎภายในกันเอง อย่างห้ามคุยเรื่องการเมือง ศาสนา หรือธุรกิจอะไรแบบนี้ครับ เพื่อลดความหวาดระแวงลง
แต่ก็ยังมีความพยายามเคลื่อนไหวกันอยู่เรื่อยๆ ใช่ไหมคะ อย่างเรื่องการพยายามให้ไทยหลุดจากรายชื่อประเทศต้องห้ามของ ไอ ที ยู
ใช่ครับ อันนั้นก็เป็นอีกความสำเร็จสำคัญเลยนะครับ คือต้องขอบคุณหลาย ๆ ฝ่ายเลย ทั้งคนไทยคนต่างชาติ อย่าง เค ซี ซี โอ เอช เอส วัน ซี บี แล้วก็คุณศรีภูมิสุขเนตร
ค่ะ
ที่ช่วยกันจนประมาณปี พันเก้าร้อยหกสิบเก้า ไทยก็หลุดจากบัญชีดำของ ไอ ที ยู ได้สำเร็จ แล้วต่อมาก็ได้เข้าเป็นสมาชิก ไอ เอ อาร์ ยู ด้วย
อ๋อ ไอ เอ อาร์ ยู องค์กรวิทยุสมัครเล่นนานาชาติ
ครับ ก็เป็นการเพิ่มการยอมรับในระดับสากลไปอีกขั้น แต่ว่าการต่อสู้ในประเทศเพื่อให้ถูกกฎหมายจริง ๆ ก็ยังต้องดำเนินต่อไปอีกพักใหญ่เลย
แล้วสถานการณ์มาเริ่มคลี่คลายจริง ๆ ตอนไหนคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ก็คือการประกาศใช้กฎระเบียบวิทยุสมัครเล่นครับ วันที่ สี่ สิงหาคม พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
อ๋อ ปี แปดเจ็ด
ครับ แต่มีผลบังคับใช้จริง ๆ คือ หนึ่ง มกราคม พันเก้าร้อยแปดสิบแปด อันนี้ถือเป็นการเริ่มยุคที่ สอง เลย กิจกรรมต่างๆ ก็ขยายตัวเร็วมากหลังจากนั้น
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นมันมีช่วงที่น่าสนใจ คือช่วงที่เรียกว่า ยุคเงียบของคลื่นสั้น ประมาณปลายปี แปดสิบสอง ถึงปลายปี แปดสิบเจ็ด
ยุคเงียบ
ครับ คือการใช้งานส่วนตัวมันถูกจำกัดลงไปเยอะมาก แต่ RAST ก็ยังพยายามจัดกิจกรรมอยู่เรื่อยๆ นะครับ ผ่านสถานีชมรม เอช เอส ศูนย์ เอ เอช เอส ศูนย์ เอ ซี หรือการตั้งสถานีพิเศษตามงานต่างๆ
เห็นมีประเด็นเรื่องวิทยุอาสาสมัครหรือ วี อาร์ ด้วยใช่ไหมคะ ที่เริ่มปี แปดสิบเอ็ด อันนี้เข้ามาเกี่ยวได้ยังไงคะ
อ๋อ ใช่ครับ ช่วง วี อาร์ เนี่ยคือการเปิดให้คนทั่วไปใช้วิทยุย่าน วี เอช เอฟ ได้ง่ายขึ้น ถึงแม้จะมีความเห็นต่างกันบ้างในกลุ่มนักวิทยุคลื่นสั้นเดิมๆอะนะครับ
ค่ะ อาจจะมองว่าเป็นการใช้งานทั่วไปไม่ใช่เชิงเทคนิค
ประมาณนั้นครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่คนจำนวนมากได้ลองใช้วิทยุสื่อสาร มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดัน สร้างความเข้าใจจนนำไปสู่การยอมรับอย่างเต็มรูปแบบในที่สุด โดยมีกรมไปรษณีย์โทรเลข หรือปนทตอนนั้น กับคณะกรรมการร่วมรัสปนทเป็นนกลไกสำคัญในการร่างกฎระเบียบขึ้นมา
และแล้วก็มาถึงยุคที่ได้รับการยอมรับอย่างสมบูรณ์ แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญที่เป็นมงคลอย่างยิ่งด้วยนะคะ
ครับ อันนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้เลยครับ คือในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ทรงรับสัญญาณเรียกขาน เอช เอส วัน เอ
เอช เอส วัน เอ
ครับ แล้วต่อมาปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ RAST ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งถือเป็นเกียรติสูงสุดจริง
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมาก ๆ
ๆ หลังจากนั้นกิจการก็เติบโตขึ้นเยอะเลยครับจำนวนใบอนุญาตก็เพิ่มขึ้นชัดเจน แล้วไทยก็เริ่มมีข้อตกลง Reciprocal Agreement กับต่างประเทศ เริ่มกับสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกปี หนึ่งเก้า เก้าสิบ
ค่ะ แล้วปัจจุบันนี้ล่ะคะ RAST มีบทบาทหรือกิจกรรมอะไรเด่นๆบ้าง
โอ้เยอะเลยครับ ทั้งให้คำปรึกษาทางเทคนิคกับหน่วยงานกำกับดูแลอย่างกสทช ปัจจุบัน การประสานงานเรื่องระหว่างประเทศ การสนับสนุนกิจกรรมท้าทายอย่าง The Expeditions
The Expeditions คือการเดินทางไปติดต่อสถานีหายากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นการเดินทางไปในที่ที่ติดต่อสื่อสารได้ยาก เพื่อเปิดโอกาสให้นักวิทยุทั่วโลกได้ติดต่อเข้ามา เป็นเหมือนการผจญภัยที่ต้องใช้ทักษะเยอะมากครับ นอกจากนั้นก็มีการจัดการแข่งขัน ดูแลสถานีชมรม บริหาร คิว เอส แอล Card Bureau จัดอบรม สอบใบอนุญาตต่างๆ และก็สนับสนุนการทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆ ด้วย อย่างการติดต่อสะท้อนดวงจันทร์ หรือ อี เอ็ม อี ที่คุณ เอช เอส ทู เจ เอฟ ดับเบิลยู เป็นผู้บุกเบิกในไทย
ฟังดูแล้วเป็นเส้นทางที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ จากคนไม่กี่คนในยุคแรก ฝ่าฟันอุปสรรคมามากมาย จนกลายเป็นชุมชนที่แข็งแกร่ง ได้รับการยอมรับ แล้วก็อยู่ภายใต้พระบรมราชูปถัมภ์
ครับ ทั้งหมดนี้ก็มาจากความทุ่มเทของหลาย ๆ ท่านจริง ๆ ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกคุณแสงเยี่ยม พันเอกกำชัย คุณหญิงมยุรี เอช เอส วัน วาย แอล ภริยาของท่าน คุณศรีภูมิ คุณยงยุทธ เอช เอส วัน ดี เอส มาจนถึงรุ่นหลัง ๆ อย่างคุณเฉลิมพล อี ยี่สิบเอ็ด อี ไอ ซี และก็อีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับล้วนมีส่วนสำคัญทั้งนั้น
ค่ะ เรื่องราวการต่อสู้เพื่อให้ได้รับการยอมรับทางกฎหมาย แล้วก็การพิสูจน์คุณค่าของกิจกรรมอย่างวิทยุสมัครเล่นแบบนี้ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ประสบการณ์ของพวกท่านอาจจะเป็นบทเรียนให้กับชุมชนที่สนใจเทคโนโลยีใหม่ๆ ในยุคนี้ ที่อาจจะกำลังเจอกับความท้าทายคล้าย ๆ กันในการสร้างความเข้าใจ แล้วก็หาจุดลงตัวกับสังคมและกฎระเบียบได้ยังไงบ้างเนอะ
นั่นสิครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ
ก่อนจะจากกันในวันนี้ อยากขอฝากคลิปคลิปหนึ่ง เกี่ยวกับการใช้วิทยุสื่อสารของนักวิทยุสมัครเล่นได้ชมกัน
เยี่ยมเลยครับ ผมว่าน่าสนใจมาก รับชมกันได้เลยครับ และขอสวัสดีทุกท่านเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ขณะนี้มีฝนตกระดับ สี่ถึงห้า เปลี่ยน
ปริมาณฝนมีแต่ตกเล็กน้อยตกปานกลางตกหนักตกหนักมากไม่มีระดับ สี่ถึงห้า เอามาจากไหน
ฝนตกหนักมากครับ เปลี่ยน
รับทราบเปลี่ยน